สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะกับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน 100 นิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่ 39 เห็บกับสุนัขจิ้งจอก เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมันถือดีแล้วก็ทะนงตัวว่ามีความเฉลียวฉลาดและมีกำลังเหนือสัตว์อื่นๆมันจึงชอบทำตัวเกะกะระรานและรังแกเจ้าสัตว์ที่ตัวเล็กกว่าอยู่เสมอจนสัตว์ทั้งหลายต่างเอือมระอาในพฤติกรรมของเจ้าสุนัขจิ้งจอกไปตามๆกันแต่เจ้าสุนัขจิ้งจอกแม้จะเฉลียวฉลาดแต่ก็ยังพ่ายแพ้ต่อความเจ้าเล่ห์ของเจ้ากระต่ายอยู่บ่อยๆ มันจึงชอบหาเรื่องอาละวาดเอากับสัตว์ป่าอื่นอยู่เสมอ นอกจากนั้นเจ้าสุนัขจิ้งจอกยังประกาศว่าหากจะโทษก็ต้องโทษเจ้ากระต่ายที่มาทำให้มันไม่พอใจก่อน จนในที่สุดเหล่าสัตว์ต่างๆก็ทนไม่ไหว พวกมันจึงพากันไปหาเจ้ากระต่ายและตั้งใจจะลงโทษเจ้ากระต่ายที่ทำให้พวกมันเดือดร้อน เจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นมีนิสัยอันธพาลอยู่แล้ว ถึงจะไม่ใช่เพราะข้ามันก็จะยังหาเรื่องพวกเจ้าอยู่ดีนั่นแหละ เจ้ากระต่ายพูดกับเหล่าสัตว์ที่มาชุมนุมกันอยู่หน้าบ้านของมัน แต่เพราะเจ้าทำให้มันอาละวาดมากยิ่งขึ้น เจ้ากระรอกพูดขึ้น ใช่ใช่ หากพวกเราลงโทษเจ้า บางทีเจ้าสุนัขจิ้งจอกอาจจะเลิกก่อกวนพวกเราก็ได้ หมูป่าตัวหนึ่งสนับสนุน พวกท่านอย่าให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกใช้เป็นเครื่องมือสิ เจ้ากระต่ายเตือนสติ แล้วเจ้ามีทางออกที่ดีกว่านี้หรือไงล่ะ เจ้าม้าลายถามขึ้น มีสิ ข้าต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้อยู่แล้ว เจ้ากระต่ายยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เจ้าจะทำยังไง เจ้ากวางซักต่อ ข้าคงยังบอกพวกท่านไม่ได้ แต่รับรองว่าภายใน3 วันเจ้าสุนัขจิ้งจอกจะต้องออกจากป่านี้แน่นอน เจ้ากระต่ายยืนยันเสียงหนักแน่น เหล่าสัตว์ทั้งหลายจึงยอมสลายการชุมนุม และรอดูผลงานของเจ้ากระต่ายในการจัดการกับเจ้าสุนัขจิ้งจอกต่อไป หลังจากเหล่าสัตว์กลับไปหมดแล้ว เจ้ากระต่ายก็ได้เดินทางไปพบสุนัขบ้านตัวหนึ่ง และขอร้องให้ครอบครัวเห็บที่อยู่บนหลังสุนัข ย้ายไปอยู่ที่หลังของเจ้าสุนัขจิ้งจอกแทน โดยเจ้ากระต่ายได้เล่าถึงนิสัยอันเลวร้ายของเจ้าสุนัขจิ้งจอกให้กับบรรดาครอบครัวเห็บทั้ง30ตัวฟัง บรรดาเห็บเมื่อได้ฟังก็ตกลงใจกันว่าจะช่วยเจ้ากระต่ายในการกำจัดเจ้าสุนัขจิ้งจอกและช่วยเหลือสัตว์อื่นๆในป่า พวกมันจึงเดินทางเข้าไปในป่าและตรงเข้าไปเกาะตามส่วนต่างๆของเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่กำลังนอนหลับอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราวในทันที จากนั้นพวกมันก็พร้อมใจกัน กัดเจ้าสุนัขจิ้งจอกจนมันตกใจแล้วก็สะดุ้งตื่นเพราะความเจ็บปวด โอ๊ยโอ๊ย เจ้าสุนัขจิ้งจอกร้องครวญคราง มันรีบสำรวจร่างกายทันทีว่ามีอะไรมากัดมัน แต่เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ไม่สามารถจับเจ้าเห็บได้ เพราะพวกมันมีความว่องไวยิ่งนัก เจ้าสุนัขจิ้งจอกทั้งร้องเพราะความเจ็บปวดและเกาเพราะความคัน แต่พวกเห็บก็ไม่ยอมปราณียังคงกัดเจ้าสุนัขจิ้งจอกทุกครั้งเท่าที่มันมีโอกาส เจ้าสุนัขจิ้งจอกทนทุกข์ทรมานจากการถูกเห็บกัดได้2 วัน มันก็อดรนทนไม่ได้จึงร้องถามเจ้าเห็บว่า พวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ทำไมต้องมารุมกัดข้าตัวเดียวด้วย พวกเราต้องการให้เจ้าย้ายออกไปจากป่า ภายในวันพรุ่งนี้ หากเจ้าไม่ยอมพวกเราจะกัดเจ้าให้ต้องทนทุกข์ทรมานไปจนตายเลย เห็บตัวหนึ่งตอบ ทำไมข้าต้องย้ายด้วย เจ้าสุนัขจิ้งจอกถามอย่างไม่พอใจ ก็เพราะเจ้ามันเป็นอันธพาลน่ะสิ ไม่มีใครต้องการอยู่ร่วมกับเจ้าอีกแล้ว พวกเห็บพูดขึ้น พวกเจ้านึกเหรอว่าข้าจะกลัวพวกเจ้า สัตว์ตัวเล็กๆอย่างพวกเจ้าน่ะ จะมาอวดเบ่งกับสุนัขจิ้งจอกผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้า อย่าหวังเลยว่าข้าจะยอมเชื่อฟัง เจ้าสุนัขจิ้งจอกตะเบงเสียงอย่างโมโห ถ้าเจ้าไม่ฟังก็ต้องโดนแบบนี้แหละ นี่แน่ นี่แน่ บรรดาครอบครัวเห็บพากันกัดเจ้าสุนัขจิ้งจอกอย่างสุดแรง หลังจากดิ้นรนหาทุกวิถีทางแล้ว แต่ทำอย่างไร เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ไม่สามารถกำจัดเห็บออกจากตัวมันได้ ในที่สุดมันก็ต้องจำใจหนีออกจากป่าตามคำสั่งของเจ้าเห็บจนได้ จินตนาการสอนให้คิด สิ่งเล็กๆที่อ่อนแอ แต่หากร่วมแรงร่วมใจกัน ก็สามารถสร้างวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ